สวัสดีจ้า มาพบมาพ้อกับสาวอำนาจแซ่บนัวพาเพลินใหม่เด้อจ้ะ มาต้มข้าวต้มเด้อจ้ะเด้อ ข้าวต้มนะจ๊ะ ข้าวต้มแบบ เดี๋ยวเด้อ ข้าวต้มแบบ อัน เหมือนข้าวต้มกุ้ยโอ้ เดี๋ยวเด้อ หน้ากล้องมัน ควันมันเข้า ใส่หมูแล้วก็ใส่ไข่แล้วก็อะไรนะ รากผักชีเนาะ ต้มแบบบุฟเฟ่ต์จ้ะ บุฟเฟ่ต์บุฟเฟ่ต์มาเด้อ มาเด้อจ้ะเด้อ ไออากาศหนาวๆกินกับไอ้นั่นเนาะ กินข้าวต้มเนาะจ้ะเนาะ อากาศหนาวๆกินข้าวต้มอร่อยนะคะ มามาจ้ะมาสุกแล้วล่ะวะ เมื่อกี้นี้มันบ่ได้ถืออันนั้นกล้องไง มาเด้อจ้ะเด้อ ข้าวต้มบ่มีหยังมากมายใส่รสดีทำแบบง่ายๆนะคะ ใส่รสดีแล้วก็อะไรนะ เกลือ แค่นั้นแหละจ้ะ กินง่ายๆสไตล์บ้านๆมาเด้อจ้ะเด้อ เบิ่งบ่ ตาแซ่บบ่ ใส่หมูสับจั่งซี้นะ ใส่ไข่ สมัยน้อยน้อยกินจั่งซี้แหละ แซ่บ บางคนก็ว่าโอ๊ยมันคือเละแท้ แต่แล้วแต่คนมักเนาะ ชอบอะไรก็ทำอย่างนั้นล่ะค่ะ ไม่ชอบก็ไม่กินเนาะ มามา ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้เด้อจ้ะเด้อ เบิ่งข้าวต้มนะจ้ะเด้อเดี๋ยว ให้ได้ห้านาทีก่อน นี่เบิ่ง ข้าวต้มสดร้อนๆนะคะ กินกับผัดไอ้อะไรนะ ผัดหัวไชโป๊น่ะอร่อย มีอยู่หัวไชโป๊ จะแซ่บบ่ หัวไชโป๊นะจ๊ะ น่าทานไหมคะ เบิ่ง จะแซ่บบ่ สดร้อนๆนี่โอ้เข้ากันอำลำ หมูมันเหลือไง เดี๋ยวจะใส่ไอ้ ซีอิ๊วขาวดิ ปรุงนิดปรุงหน่อยกินได้ล่ะจ้ะเฮ็ดง่ายๆสไตล์บ้านๆเนาะ บ่ค่อยได้ยากเลยเนาะ เบิ่งจ้ะ ฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้ตาเด้อจ้ะเด้อ สาวอำนาจแซ่บนัวพาเพลินนะคะ บ่ได้ถ่ายโดนแล้วคิดฮอดคิดถึงคือกัน ไม่ได้ถ่ายคลิปลงคลิปเลย บ่มีเวลาพอแต่ไป ไปขายของ มื้อนี้เต็มหม้อเลยจ้ะข้าวต้ม เต็มหม้อเต็มหม้อน้ำไม่มีเต็มหม้อ กินอยู่สามคนจ้ะ เต็มหม้อเลยเด้อ มามาจ้ะมามา ข้าวต้มนะคะ แซ่บแซ่บนัวนัว นัวนัวแซ่บแซ่บ มาเด้อจ้ะเด้อ อร่อยแบบอย่าบอกใครเลย มันจะเละไปหน่อย ฉันก็แค่นี้เด้อจ้ะเด้อขอบคุณค่ะ